โอ้ยซื่อสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ DaNe Channel สำหรับวันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม เจ็ดบาปกันอย่างเช่นเคยครับ ก็สำหรับคลิปในวันนี้นะครับจะเป็นภาคต่อของการต่อสู้กับสงครามบอสนะครับ โดยในวันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆไปลุยกับบอสกระต่ายระดับ Hell กันครับสำหรับคลิปนี้ก็เหมือนกับคลิปบอสเทาเลยนะครับ ผมก็จะมาบอกข้อมูลของบอสกระต่ายที่เราควรรู้นะครับ แล้วก็นอกจากนั้นจะมาแนะนำตัวละครที่เอาไปสู้กับบอสกระต่ายครับ และสุดท้ายก็จะปิดคลิปเหมือนเดิมนะครับ ผมจะเปิด fight ที่ผมสู้กับบอสกระต่ายมาให้เพื่อนๆดูกันครับ โอเค ก็เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ เราก็ไปดูข้อมูลของบอสกระต่ายที่ควรรู้กันก่อนเลยดีกว่าสำหรับบอสกระต่ายระดับ Hell นะครับ จะเป็นธาตุพลังชีวิตหรือว่าสีเขียวนะครับ ค่าพลังต่อสู้ของบอสก็จะเท่ากับบอสเทาแล้วก็บอสแดงเลยนะ จะอยู่ที่ สามแสน ครับ ตัวละครที่ได้รับ buff พิเศษในการต่อสู้กับบอสกระต่ายนะครับ จะเป็นเมลิโอดัสมารแดงครับ เอ พี ที่ใช้ลงด่านจะเท่ากันเลยคือ ยี่สิบแปด หน่วยนะครับสำหรับบอสกระต่ายนะครับจะมี phase การต่อสู้ทั้งหมด สาม phase ด้วยกันครับ phase แรกค่าพลังโจมตีนะครับจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยหกสิบสี่ ครับ Defense หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าสิบห้า แล้วก็ เอช พี เนี่ยจะอยู่ที่ สามแสนเจ็ดหมื่นหกพันห้าร้อย นะครับ ส่วน phase ที่สองนะครับพลังโจมตีจะเพิ่มเป็น หนึ่งหมื่นเก้าพันสี่ร้อยยี่สิบสอง ครับ พลังป้องกันอัพเป็น หนึ่งหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยสิบห้า นะครับ ส่วนเลือดเด้งมาเท่าตัวเลยครับ หกแสนห้าหมื่นห้าพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า ครับและ phase สุดท้ายนะครับ phase ที่สาม พลังโจมตีของบอสจะอยู่ที่ สองหมื่นสี่พันหกร้อยห้าสิบเอ็ด พลังป้องกันอยู่ที่ สองหมื่นสองพันหนึ่งร้อยสิบ และสุดท้าย เอช พี เนี่ยจะสูงถึง หนึ่งล้านหนึ่งแสนสี่พันสี่ร้อยแปดสิบ เลยครับสำหรับบอสกระต่ายนะครับมีอะไรที่เราควรรู้ก่อนไปสู้บ้างนะครับ ตรงนี้ผมก็สรุปมาเรียบร้อยนะครับ ในการต่อสู้กับบอสกระต่ายระดับ Hell นะครับ เราจะใช้ได้แต่ตัวละครสายกำลังนะครับ หรือว่าตัวละครสีแดงนะครับ ทุกครั้งที่บอสกระต่ายได้รับความเสียหายนะครับ บอสจะทำการเพิ่มค่าพลังที่เกี่ยวกับค่าโจมตีของตัวเองนะ สองเปอร์เซ็นต์ ทุกครั้งครับ แต่ว่าใน phase สุดท้ายเนี่ยจะมีเพิ่มค่าพลังที่เกี่ยวกับค่าป้องกันทีละ สองเปอร์เซ็นต์ เพิ่มเติมเข้าไปอีกด้วยครับ นอกจากนี้ทุกๆสอง turn นะครับ บอสจะใช้ skill ห้ามใช้ skill รักษาครับ และทุกๆสาม turn บอสจะไล่ buff ลดความเสียหายให้แก่ตัวเองนะ และใน phase สุดท้ายบอสจะมี skill เพิ่มเติมครับ จะเป็นท่าผนึกนะครับ จะทำให้ตัวที่โดนผนึกเนี่ยเป็นเป้าโจมตีของบอสจนกว่าจะตายนะ แล้วนอกจากนั้นเนี่ยก็จะทำการล้างผล buff ทุกอย่างออกไปด้วยครับ นอกจากนี้บอสจะป้องกัน skill ที่ห้ามใช้ skill ไม่ได้นะครับและใน phase ที่หนึ่งกับสองนะครับ บอสจะมีการคุ้มกันเอฟเฟกต์การลด status นะครับ ส่วน phase ที่สามมันจะเปลี่ยนครับ จากการคุ้มกันเอฟเฟกต์ลด status นะครับ จะเปลี่ยนเป็นลด damage ที่ได้รับจาก skill โต้กลับแทนนะ นอกจากนี้บอสยังป้องกันการแช่แข็งสาปให้เป็นหินแล้วก็หมดสติด้วยครับ และสุดท้ายบอสจะแพ้การโจมตีของเผ่าเทพอสูรนะครับ ก็ทั้งหมดนี้จะเป็นข้อมูลของบอสกระต่ายที่เราควรรู้ก่อนจะไปสู้นะครับ ต่อมาเรามาดู การจัดทีมไปสู้กับบอสกระต่ายระดับ Hell บ้างดีกว่า ว่าเราควรใช้อัศวินตัวไหนบ้างนะครับสำหรับการจัดทีมสู้กับบอสกระต่ายนะครับผมย้ำเพื่อนๆอีกทีว่าเราจะใช้ได้เฉพาะอัศวินสายกำลังหรือว่าสีแดงเท่านั้นนะเราจะใช้ได้เฉพาะอัศวินสายกำลังหรือว่าสีแดงเท่านั้นนะครับสำหรับตัวโจมตีที่ผมแนะนำนะครับจะมีหลักๆด้วยกัน ห้า ตัวนะในการสู้บอสกระต่ายระดับ Hell สองตัวละครแถวบนนะครับเดลีเอลีแดงกับดัตมานแดงนะครับเป็นตัวละครที่เหมาะแก่การสู้บอสกระต่ายระดับ Hell มากๆนะถ้าใครมี สอง ตัวนี้นะครับผมแนะนำว่าให้เพื่อนๆเลือก สอง ตัวนี้จัดลงทีมก่อนได้เลยครับแต่ว่าถ้าใครไม่มี สอง ตัวนี้จริงๆนะครับเพื่อนๆก็สามารถใช้ตัวละครที่เหลือได้ครับก็จะมีเป็นเอทรอซาแดงนะครับป่าแดงและสุดท้ายก็จะเป็นบันกระบองแดงครับสามตัวนี้ก็ถือว่าเป็นตัว damage ที่ใช้ได้เหมือนกันนะแน่นอนว่าหลังจากทีมมีตัวละครสายโจมตีแล้วนะครับเราก็ต้องมีตัวละคร support ด้วยครับเพราะว่าสีแดงเนี่ยเป็นสีแห่งการ buff นะสำหรับตัวละคร support ที่แนะนำนะครับผมว่าทุกคนน่าจะมีใน ไอ ดี แหละก็จะมีเป็นอาร์เธอร์แดงนะครับแล้วก็โกเทอร์แดงส่วนสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นอลิซาเบธแดงที่เพิ่งเข้ามาเลยนะและสุดท้ายสมาชิกตัวที่สี่นะครับขาดไม่ได้เลยก็จะมี สาม ตัวนะครับที่ผมแนะนำจะเป็นเจริโกแดงนะครับสำหรับใครที่ต้องการ damage แล้วก็จะมีเป็นอลิซาเบธแดงสำหรับใครที่ต้องการตัวละครสาย heal มายื้อนะครับและสุดท้ายครับใครที่ต้องการวัตถุดิบเพิ่มนะก็จะเป็นน้องเอเลนแดงครับก็หลังจากที่เรารู้ตัวละครที่เหมาะแก่การไปสู้กับบอสแล้วนะครับคราวนี้เรามาดูตัวอย่างการจัดทีมบ้างดีกว่านะครับสำหรับการจัดทีมเนี่ยผมก็จัดทีมยกตัวอย่างมาให้เพื่อนๆสามทีมด้วยกันนะทีมแรกเลยนะครับก็จะเป็นทีมที่ผมใช้กับเพื่อนประจำนะครับทั้งสองคนเนี่ยจะใช้เหมือนกันสองตัวครับเป็นเดลีเอลีแดงกับโกเทอร์แดงนะส่วนอีกหนึ่งตัวที่แตกต่างกันนะครับคนแรกจะใส่เป็นดัตมันแดงครับส่วนคนที่สองก็จะใส่เป็นอาร์เธอร์แดงนะครับต่อมาตัวอย่างทีมที่สองนะครับตัวละครโจมตีหลักนะครับจะมีทั้งหมดสามตัวด้วยกันนะครับจะเป็นดัตมานแดงสองนะครับทีมละตัวแล้วก็คนนึงเนี่ยจะใช้เป็นป่าแดงครับส่วนอีกคนนึงจะใช้เป็นอาร์เธอร์แดงนะครับเพื่อรอ buff ให้ป่าแดงนะและแน่นอนว่าอีกหนึ่งตำแหน่งที่ขาดไม่ได้นะครับก็จะเป็นโกเทอร์แดงครับสมาชิกหลักก็จะเป็นสามตัวนี้นะครับต่อมาทีมสุดท้ายครับก็จะคล้ายๆกันเลยนะโดยเราจะเปลี่ยนแค่ป่าแดงออกนะครับแล้วก็ใส่เป็นบันกระบองแดงแทนส่วนตัวละครลำดับที่สี่นะครับถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนของถึงแล้วคิดว่าทีมของเพื่อนๆเนี่ยถึกพอที่จะรับการโจมตีของบอสกระต่ายได้นะผมแนะนำว่าให้ใช้เป็นเจริโก้แดงไปเลยครับเพื่อเร่ง damage รีบปิดบอสนะเพราะว่าบอสกระต่ายเนี่ยเราไม่ควรสู้ยื้อครับอย่างที่อธิบายไปในข้อมูลของบอสนะว่ายิ่งเราโจมตีเท่าไหร่เนี่ยบอสมันจะยิ่งเก่งขึ้นเท่านั้นครับแต่สำหรับใครที่ไม่ไหวนะครับต้องการตัวละครสาย heal ไปช่วยยื้อนิดนึงเนี่ยผมก็แนะนำเป็นอลิซาเบธแดงนะและสุดท้ายใครที่เล่นสาย buff เป็นหลักนะครับผมก็แนะนำเป็นน้องเอเลนนะดีที่สุดเลยครับเพราะว่ามันจะทำให้ผลของ buff เนี่ยดีขึ้นเป็น หนึ่งจุดห้า เท่านะครับอีกทั้งเรายังได้ของ drop เพิ่มขึ้นชัวร์ๆอีกหนึ่งชิ้นด้วยนะจากบอสกระต่ายครับก็ทั้งหมดนี้นะครับจะเป็นสรุปข้อมูลของบอสกระต่ายที่เราควรรู้ก่อนไปสู้รวมไปถึงเทคนิคการจัดทีมไปสู้กับบอสกระต่ายนะครับสำหรับใครที่มีตัวละครไม่เหมือนตรงนี้นะครับเอาจริงๆคือเพื่อนๆสามารถเอาไปปรับใช้กับ ไอ ดี เพื่อนๆได้นะแต่ตัวละครที่ดีที่สุดที่ผมบอกไปนะครับในการต่อสู้กับบอสกระต่ายเนี่ยสำหรับตัว damage นะครับจะเป็นเดลีเอลีแดงกับดัตมานแดงนะสำหรับเดลีเอลีแดงเนี่ยผมคิดว่าคนไม่มีน่าจะเยอะนะครับแต่ดัตมานแดงเนี่ยเพื่อนๆบอกไม่มีไม่ได้นะเพราะเราสามารถแลกได้จากร้านค้าเหรียญครับ ก็สำหรับคลิปเทคนิคการสู้กับบอสกระต่าย รวมไปถึงข้อมูลของบอสกระต่ายเนี่ยก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะดูว่าผมสู้กับบอสกระต่ายยังไงนะครับเดี๋ยวผมก็จะเล่นให้เพื่อนๆดูต่อจากนี้นะแต่ผมก็จะไม่พากเหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆก็สามารถรอดูต่อได้เลยครับเพราะฉะนั้นก่อนที่จะจากกันนะครับเดี๋ยวผมก็ขอพูดลาเพื่อนๆเลยละกันสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสุดท้ายนี้นะครับก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากนะครับที่ติดตามดูมาจนจบคลิปนะเอาเป็นว่าแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปแล้วกันครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
ケツから言ってダッセーな。